เดี๋ยวถามก่อนเลย
ครับ
ค่ะ
ถามก่อนเลยแมตช์ไหนที่ฝังใจหนู
ที่ถ้าให้คิดไวๆเราจำได้ศึกวันแดงเดือดก็จะเป็นวันเปิดตัวอองโตนี่มาร์กซิยาลที่ลงมาตอนนั้นปี 2015
วันที่แดงเดือดเนี่ยมาเยอะไหมเยอะไหมแดงเดือด
แล้วแต่วันค่ะ วันที่ 1 วันที่ 2 หรือวันที่ 3 ดีคะพี่บอล
อ๋อครับครับ
พี่เป็นคนที่คิดอะไรแบบจริงผมรู้นิสัยพี่
ได้เหรอ ได้ใช่ไหมครับผม
ผมอยากรู้ว่าเฮ้ยวันแดงเดือดเขาลงนักเล่นเขาลงเต็มไหมฟูไหม
เขาเล่นเต็มที่เขาเล่นเต็มที่
วันนั้นฟูไหมลูก วันที่แดงเดือดวันนั้นฟู
วันแดงเดือด 12 กรกฎาคมนี้ full แน่นอนเพราะว่าพี่วินิตเขายืนยันแล้วว่านักเตะมา full team
ขอ ที่ฝังใจสักแมตช์หนึ่งลูก
ก็แมตช์นี้แหละเพราะว่าเปิดตัวอองโตนี่มาร์ซิยาลเราจำได้ว่าตอนนั้นน่ะเป็นแบบเพิ่งย้ายมาจากโมนาโคใช่ไหมคะ ค่าตัวแบบ30 กว่าล้านแล้วก็คนก็ยังไม่รู้เลยว่าคนนี้ชื่ออะไรชื่ออองโตนี่มาร์ซิยาลซึ่งอองโตนี่มาร์เซียลซึ่งอองโตนี่มาเชียลอะไรเงี้ยแล้วก็ชนะไป 3-1 ถูกเปลี่ยนตัวลงมาแล้วก็เป็นแมตช์ที่แบบจำได้แล้วไปดูบอลบ้านเพื่อนแล้วก็แบบเฮแล้วก็บัฟเด็กลิเวอร์พูลว่าเฮ้ยชนะเว้ยอะไรเงี้ย
สุดท้ายเป็นไงคะ
นี่คือ
สุดท้ายเป็นยังไง
ฝากหนู สุดท้าย
สุดท้ายเป็นยังไง
เป็นไง
สุดท้ายก็ยังไม่ได้แชมป์จนทุกวันนี้